สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง Master Horse Channel กันอีกแล้วครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft กันเหมือนเดิมนะครับ เป็น EP ที่เท่าไหร่อะ6มั้งน่าจะ EP 6 แล้วคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ อาจจะเป็น 71% ที่ยังไม่ติดตามก็ติดตามกันด้วย จะได้ดูคลิปวิดีโอเนี่ยเร็วกว่าคนอื่นนะ จะได้ดูก่อนใครเลย เผื่อจะดูคลิปนี้ก็จะได้ดูก่อนใครเลยนะ ก็ติดตามด้วย ติดตามไปนานๆเลยจนกว่าช่องนี้จะ จนกว่าเขาจะตายนั่นแหละ โอเค มาครับ ก็เดี๋ยวเราไปปรับหน้าจอเป็นปกติก่อน โอเค ไปนอนกัน อันนี้นอนในบ้านโปลิสก่อน เพราะว่าถ้าลงไปชั้นหนึ่งเสียวมันจะมีตัวอะไรมาดักหน้าอย่างเช่น ซอมบี้ ออกไง โอเค วันนี้หลังจากตอนที่แล้วที่เราได้เพชรมา ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย มีสิ ตอนที่อัดคลิปเสร็จอะ แล้ววันเนี้ย เดี๋ยวฮอตก็ ไปที่ฟาร์มมอนแล้วฮอตตบซอมบี้แล้วมัน drop ไอ้นี่ potato แล้วก็เอากระดูกคุณของคุณสเกลมาทำเป็น ไอ้ bone meal แล้วก็ตรงนี้นี่จะเป็นฟาร์ม potato ส่วนข้อแกะที่ระเบิดไปตอนนั้นก็จะมีแกะหลงเข้าไปในนี้ตัวหนึ่งก็ ต้องหาแกะเพิ่ม ตรงนี้น่าจะเป็น คอกรวมแล้วมั้ง โอเค ก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเยอะ นอกจาก ฟาร์มข้าวแล้วก็คอกแกะเนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวจะเขียนเอาไว้ว่ามันยังไงบ้างเป็นสีแดงนะ เขียนไว้ตรงนี้มันจะเป็นข้อแกะที่วงเอาไว้เนี่ย มันจะเป็นข้อแกะ อันนี้เป็นรั้วนะ แบบนี้ มันจะเป็นข้อแกะ แล้วมันก็จะมีแกะหลายๆตัว กลมๆที่คือแกะนะ มันจะมีแกะอยู่4ตัว แล้ว creeper มันอยู่ในนี้ creeper เป็นหัวเหลี่ยมๆนะ มีตา แล้วพี่โตโต้ อันนี้คือพี่โตโต้ เดินมา creeper ตูม เรียบร้อย ระเบิด โอ้ creeper พอพูดจบ creeper มันก็มาเลย ยังไงล่ะ เราจะไปตรงนั้นยังไง โอเค มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน ใครจำตรงนั้นได้บ้างว่ามันจะเป็นแบบ น่ะ ที่วงไว้อะ มันจะเป็นเสาใช่ไหม อันนี้น่าจะยังไม่ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดู EP ที่แล้วก็คงจะไม่รู้มั้งตรงเนี้ย คือแบบมันจะเป็น เสาที่พี่โปลิสอะ หนีฮอตขึ้นไป มันจะเริ่มตั้งแต่ตรงเนี้ยที่วงเอาไว้นะ ขึ้นไปสูงตรงนู้นน่ะ โปลิสต่อหนีฮอตขึ้นไปเพราะโปลิสอะ อยู่ดีๆก็มาตบไอ้ฮอต แล้วก็เกิดอาละวาดสงครามแล้วไอ้ฮอตยืนอยู่ตรงนี้ อ่ะ เป็น stickman แล้วกัน แล้วก็ ยิงธนูขึ้นไป แล้วโปลิส ก็ตกลงมา อ้าว โฆษณา โฆษณา Minecraft Minecraft เล่น Minecraft โฆษณา Minecraft มันคืออะไร แล้วโปลิสก็ตกลงมาตาย ส่วน ฟาร์มมอนก็ยัง ไม่มีอะไรเปลี่ยนมอนไม่ดูเหมือนมอนจะไม่เกิดเลยอะ ข้างบนก็ไม่ได้ปักท็อตนะ ก็ part นี้ก็โปลิสกับพี่โตโต้ก็ไม่มาเพราะว่าวันเนี้ยคือฮอตไปที่เซ็นทรัล แล้ววันเนี้ยพี่โปลิสก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาตอนไหนไง ก็เลยไม่ได้มาส่วนพี่โตโต้ก็ไม่รู้อะ แล้วก็เล่นอยู่คนเดียว แบบนี้เลย อ่ะ ในกล่องนี่ ใครเห็นบ้างว่ามันจะเป็นชุดเกราะนะ iron อันนั้นของพี่โตโต้ พี่โตโต้บอกว่าจะฆ่าตัวตายก็เลย ใช้ของได้โคตรโง่ คือจะฆ่าตัวตายทำไม คือฆ่าตัวตายแต่ละทีอ่ะ คือเลเวลอ่ะ มันจะไม่เท่าเดิมด้วย ถ้าใครเล่น Minecraft แบบ รู้แบบ Minecraft อะไรเยอะๆอ่ะ ก็ จะรู้นะ ส่วนตรงนี้แคมป์ไฟเราก็อยู่เหมือนเดิมเลย obby ก็ เหมือนเดิมนะ เอ๊ะ ใยแมงมุม อย่าบอกนะว่าแมงมุมมันโดนไฟเผาตายตรงนี้อะ โอเค แล้วก็ จะมีอะไรเพิ่มมาอีกไหมนะ ฟาร์มบอนนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดู part ที่แล้วนะ ก็คือ แบบจะสร้างไปสูงๆ แล้วก็ทำเป็นแบบเนี้ย เป็นตัวทีอ่ะ ให้มอนมันตกลงมา แล้วเราก็ฆ่ามอนให้ คือให้ อะไร โอ้โห เรียบร้อย iron golem iron golem ไม่ฆ่า creeper อ่ะ อ้าว ยังไงล่ะ แกะอย่าขวาง อุ้ย เกือบไปแล้ว เราควรจะไม่ไปยุ่งกับมันนะ ส่วนเหมืองตอนนั้นที่เราหาเพชรเจอก็ในนี้นะ คือจะเดี๋ยวไปเข้าบ้านก่อนจะอธิบายว่า คือฟาร์ม monster เดี๋ยววาดภาพในเดียวกัน อ่ะ ตรงนี้เป็นตรงไหนเป็นกระดาษดิ ตรงนี้เป็นถือว่าเป็นกระดาษแล้วกันก็ เขียนไว้ฟาร์มมอนเนี่ย เราจะต่อขึ้นไปสูงๆแบบนี้ ทำเป็นรูปตัวทีไว้แบบนี้ แล้วคือเราจะวางเป็นอันนี้ไว้เป็นคล้ายๆ slab อะที่เปิดปิดได้ แล้วคืออันนี้สมมุติเป็น monster แล้วกัน เป็นซอมบี้ มันก็ซอมบี้มันโง่อะ <laughs> ทุกสัตว์ประหลาดทุกตัวมันโง่ มันนึกว่าเป็นบล็อกใหญ่ๆ มันก็เดิน วิ่งตกลงไปตรงนี้ เลือดมันจะเหลือ มันจะลดไปครึ่งหนึ่ง มันจะเหลือ50 แล้วจากนั้นตรงเนี้ยเราจะทำเป็นช่องรูเอาไว้ ให้เราตบมันจนตายอ่ะ อ่ะ เสร็จปุ๊บโฆษณาเลย หลายรอบแล้วนะ ก็ part นี้ก็น่าจะเป็น part แบบ เกี่ยวกับการอธิบายในการสร้าง ก็คงไม่ได้มา เอาชีวิตรอดอะไรเยอะ ส่วนตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู EP ที่แล้วเนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหมที่วงกลมไว้เนี่ย เสาตรงเนี้ย เนี่ย เสาตรงเนี้ย มันคือเป็นที่ยิง monster ตอนกลางคืน อ่ะ เป็นตัวเรา โอเค แบบนี้ แล้วก็ยิงสัตว์ประหลาดข้างล่างได้ อย่างเช่นมีซอมบี้อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ยิงธนูไป อันนี้คือธนูแล้วกัน <laughs> ยิงไป ปิ้ว ซอมบี้เลือดลด อ่ะ มันก็เป็นป้อมปราการอ่ะ มันจะมีบันไดอยู่ข้างหลัง ตรงนี้วงกลมไว้ เดี๋ยวพาไปดูนะ มันก็จะเป็นแบบ ตรงนี้มีหลุม แบบนี้มีบันได แล้วคือ EP ที่แล้วอ่ะ ใครยังไม่ได้ไปดูนะ คือ เฮ้ย พูดหา คือ อ่ะ สมมุติตอนนี้เป็นตอนกลางคืนแล้วกัน คือ พี่โตโต้อ่ะ อย่างที่บอกเดินไปปุ๊บ นี่วงกลมไว้ พี่โตโต้เดินไปปุ๊บ ตรงนั้น ที่ทำวงไว้ก็คือจะเป็นข้อแกะนะ เรียบร้อย creeper ระเบิดตู้ม ข้อแกะไม่เหลือซาก คือแบบ มันเป็นแบบการผิดพลาดอะ เป็นการผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่มาก และด้วยความที่เมื่อคืนน่ะจะเล่าให้ของตอน EP ที่แล้วก็คือ 1 โบลิส พี่โตโต้ไม่ยอมนอน 2 นะฮอตก็คือขึ้นมาบนนี้ใช่ไหมถือว่าเป็นการล่อสัตว์ประหลาด 3 อะไรนะ ความโง่ของทุกคน คือถ้าคือพวกเราแค่รอให้พี่โตโต้ไปนอนมันก็จบแล้วคือ มันไม่ใช่เพราะพี่โตโต้อย่างเดียวเพราะโปลิสอะทนรอไม่ไหว มันเป็นเพราะ ความ รอนานมันก็เลยก่อให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วคือเมื่อคืนฟาร์มมอนก็ระเบิดด้วย ก็ซ่อมเรียบร้อย ก็ มีอะไรเปลี่ยนอีกไหมอ่ะ ส่วน ใครที่อยากรู้ว่าเซิร์ฟเดิมเนี่ยเซิร์ฟเก่าอ่ะ คือเซิร์ฟเก่าไอ้ที่เป็นเซิร์ฟใหญ่ๆอ่ะ อันเก่าของฮอสอะที่ทำถึงน่าจะ EP 8 มั้งคือเซิร์ฟนั้นอ่ะ สงสัยน่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้วมั้ง ก็คงจะปล่อยทิ้งไว้แต่อาจจะกลับมาทำ ปีหน้า นะ ทนรอกัน หน่อยนะ ถ้ามีคนคอมเมนต์มา อยากดูคลิปเก่าๆว่าอยากให้ทำ EP 9 ในนั้นน่ะเดี๋ยวจะทำ แต่ว่าจะรอก่อนว่าถ้ามีคนเม้นเยอะก็จะทำไปเรื่อยๆแต่ถ้ามีคนเม้นน้อยก็จะ ทำ แบบ ก็จะไม่ทำแล้วกันจะมาทำแบบนี้แทนเพราะว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟใหม่เลย แต่ก็ไม่ได้ใหม่มาก ก้อนเมฆเหรอ มืด ก้อนเมฆอะ โอเคมันก็ใกล้ค่ำแล้ว แล้วจะลงไงเนี่ย อ้าวเอามาทำไมโฆษณา โอเค part นี้ก็ทนหน่อยโฆษณา ทนนะ ใครอยากดูก็ต้องทน เพราะแก้ไม่ได้ คือเราไม่รู้ไงมันจะมาตอนไหนอะแล้วมันถ้าจะไม่ให้มันมีโฆษณาก็ปิดเน็ต ก็จริงอีกเล่นคนเดียวแล้วไม่ปิดเน็ตล่ะ ไอ้โง่ โอเคเรียบร้อย โฆษณาก็จะไม่มีละ ในกล่องแล้วก็มีแต่แครอท แครอทแครอทแครอท เป็นบ้าแครอทแล้วเนี่ย นอนไม่ได้ creeper มันอยู่อ่ะ ไปนอนบ้านคุณโปก็ได้ จะนอนได้ไหมอ่ะ ถ้านอนไม่ได้ก็จบนะ พี่โตโต้ไง บ้านพี่โตโต้ นอนได้ไหม นอนบ้านคุณก๊อต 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 บ้านคุณก๊อตอยู่สูงสุดน่าจะนอนได้ โอเคได้ละ ก็ฝันดีแล้วกัน โอเค เช้าแล้ว ไอ้ creeper ตัวนั้นเราจะจัดการมันยังไงโดยไม่ให้คอกระเบิด แล้วโดยไม่ให้มือเราไปโดนไปตี golem คือไม่น่าขัง golem ไว้ skeleton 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 อ้าว โอเค ไปเอาของดีกว่า เย้ โอ้โห drop แต่เนี่ย drop แต่กระดูกอะ ไม่เป็นไร drop แต่กระดูกก็มีของที่มีประโยชน์นะ เดี๋ยวจะไปดู เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับว่าตรงเนี้ยมันเป็นฟาร์ม potato ของจริง แต่ creeper จะทำไงดีอะ นี่ของจริง อ่ะ โตแล้วอันนี้ อ่ะ นี่ฟาร์ม potato ของจริงเนี่ย เก็บให้ดูนี่เป็น potato กินได้ จะบอกทำไมว่ากินได้มันก็กินได้หมด แต่จะเก็บยังไงไม่ให้มันอยู่ใกล้ creeper จนเกินไปดี ฟาร์ม potato แล้วก็ ฟาร์มแครอทฟาร์ม potato ฟาร์มข้าว มีเกิดมาใช่ไหม กินสิรออะไร เพิ่มทีละหนึ่ง ไม่คุ้มเลย ไม่ใช่ทีละหนึ่ง ทีละครึ่งหลอดอะ potato ก็ อ่ะ ลืมไปว่ามันอบได้ไม่ใช่เหรอ อีกแล้ว อีกแล้ว ลืมอีกแล้ว อ่ะ จะสอนอะไรอีกดีเกี่ยวกับ Minecraft นะ อ่ะ จะสอนแล้วกันว่า คือใครที่ไม่รู้จัก Minecraft แล้วเริ่มเล่นแรกๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเขียนไว้ อ่ะ เริ่มมาเนี่ย เราจะเกิดตรงที่ไหนสักที่ อ่ะ สมมุติเกิดมา อันนี้คือตัวเรานะ อ่ะ ทำหน้าให้ด้วย ทำหน้าให้ด้วย แล้วขั้นตอนแรกเลย 1 ตัดต้นไม้ อันนี้เป็นต้นไม้นะ แล้วมันจะเหลี่ยมๆนะ คือให้เรากดค้างไว้ ค้างไว้ ที่ต้นไม้ แล้วเราก็จะตัด ในเกม Minecraft ต้นไม้ไม่มีวันล้ม อ่ะ แล้วก็ ต่อไป 2 สร้างบ้าน ไม่ใช่สิทำท็อต หรือสร้างบ้านก็ได้ ท็อตก็จะเป็น stick แบบนี้ให้ ไปทำเตาอบโดยการไปขุดหินไปครับ pickaxe มา แล้วก็เอา ไม้ยังไม่แปรรูปเนี่ย อ่ะ อันนี้ไม้ไม่แปรรูปนะ เข้าไปในเตาอบ แล้วก็ใช้ไม้แปรรูปเผา จากนั้นเราจะได้มาเป็น ถ่านนะถ่าน แล้วก็เอาไปคราฟกับ stick เราจะได้มาเป็นท็อต อันนี้คือท็อตนะ ทำประกายไฟให้ แล้วเราก็ไปสร้างบ้าน อันนี้คือบ้านเรา สร้างบ้านเสร็จแล้วทำประตู ให้เราปักท็อตไว้ ปักท็อตไว้ แค่นั้นแหละคือการเอาชีวิตรอดหลักๆแต่ว่าถ้าอยากให้มันดีกว่านี้ก็ ไปทำกับอันเอาเองแล้วกันครับอาวุธอะไร ครับอาวุธอันนี้ขวานนะ ขวานก็เปรียบเสมือนจะไม่ใช่อาวุธแต่มันแรงอยู่อันนี้ขวาน ครับพวกอะไรพวกเนี้ยครับพวกของจำเป็น pickaxe เอาไปขุดหินเนี่ย แค่นี้แหละ ก็เป็นหลักการของ Minecraft แล้วก็เราจะต้องสร้างประตู Nether เพื่อเราจะไปเอา Blaze แล้วก็ฆ่า End ไปฆ่าไอ Enderman เพื่อ เอา Ender Pearl แล้วก็ไป craft เป็น Eye of Ender ไปที่ประตู The End แล้วจากนั้นก็ไปฆ่า Ender Dragon แล้วก็จบ หรือจะเล่นต่อก็ได้อะ แล้วใครวางประตูไว้เนี่ย ไม่ใช่ฮอตนะ แล้วคือ Minecraft เนี่ยขออย่างนึงเถอะ อัปเดตให้ Iron Golem มันตี creeper ได้อะ คือ มันไม่ตีทำไมอะ คือ Iron Golem มันเป็นสัตว์หรือมันเป็นหุ่นยนต์หรือมันเป็นคน ก็ไม่รู้นะแต่ว่า คือมันเห็นสัตว์ประหลาดตัวสีเขียวมันเห็นสีเขียวมันไม่ทำอะไร และซอมบี้ก็เป็นสีเขียว แล้วมันคืออะไรอ่ะ หรือว่าถ้ามันมีสีขามันจะนึกว่าเป็นสัตว์ มันก็เลยไปทำ แต่แมงมุมมันมี8ขานะแล้วมันทำ ก็จริงสิเพราะว่ามันมี8ขามันเป็นสัตว์ประหลาดเลย และ2ขามันก็คงนึกว่าเป็นคน และซอมบี้มันก็เป็นคนที่กลายพันธุ์กลายเป็นซอมบี้ งง งงโคตรงงเลย part นี้ภารกิจก็แค่มาสอน คนดูดูทำ ตรงนี้คือทุกครั้งเราจะเปิดคลิปตรงนี้แต่ครั้งนี้เราจะไม่เปิด <laughs> ครั้งนี้เราไปเปิดบนหลังคาบ้านตรงนู้นจำได้ คือไม่เปิดตรงนี้เพราะ ถ้าเปิดตรงนี้คนมันน้อยไป และตอนนั้นมันตอนกลางคืนซะด้วย มอนเกิดบ้างอย่างดิ มอนไม่ลงมา มอนไม่เกิดอ่ะ คิดอะไรออกแล้ว5อันเหรอ ได้เวลาของการ TNT ได้เวลาของ TNT แล้วทุกคน วู้ TNT TNT จะได้ถือกำเนิดขึ้นในแมปนี้แล้วนะครับทุกคน เอามา5อันแล้วกัน น่าจะพอนะ โอเค TNT จะได้ถือกำเนิดแล้ว เดี๋ยว5อันแต่ได้4อันอะไรเนี่ย TNT จะได้ถือกำเนิดแล้ว อันนี้น่าจะพอนะ เตียง ไม่ใช่เตียง โตครับ TNT yes 1อัน มันคุ้มเหรอ ขอถามก่อนมันคุ้มเหรอ น่าจะแถมมาให้สัก4อันนะ 8อันยิ่งดีเลยอะโอ้โห ไม่คราฟแล้วกัน เอาเก็บใส่กล่องไว้ เฮ้ย ก็ part นี้ก็อาจจะเป็น part ที่โคตรจะแย่เลย จริงๆมันก็แย่ทุกคนนั่นแหละ craft TNT น่าจะแถมมาให้สัก4อัน แต่มันแถมมาให้1อัน มันให้มา1อันอะ craft ทีได้1อัน มันคุ้มไหม ทุกคนคิดว่าคุ้มไหม ถ้าคลิปนี้ก็ อาจจะเป็นคลิปสอนเกี่ยวกับ Minecraft ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ชวนคนอื่นมากดติดตามช่อง Master Horse Channel ให้ถึง 1,000 คน แล้วก็ คุณอาจจะเป็นหนึ่งใน 70% ก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ดูคลิป เร็วกว่าใครเลย แล้วก็ จะได้อยู่ในส่วนน้อยนะ ส่วนน้อยคือส่วนที่ดีนะ ก็กดติดตามด้วย โอเค บ๊ายบาย